เช็ดนี่
ข้างหลังนี่ร้อนนะ เข้าไปใกล้
แบบนึงนะโอเคมา ใกล้ ใกล้ พนมมือหลับตา ห้ามลืมเด็ดขาดเกิดอะไรขึ้นนะห้ามลืมตา เวสะภุสะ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 เวสะภุออกมาออกมาออกมา มาจากไหน มากินเขาทำไมไปถ่ายใกล้ได้ถ่ายใกล้เลยมานี่ ไป ไป ไปโอ้โห มาจากไหน จับเลยจับ ไปจับไป ไป จับขาขึ้นมาขาขึ้นมาขาขึ้นมา ขาขึ้นมาไอ้ใหม่ไม่เป็นที่อะไรนะขึ้นมาขาขึ้นมา โอ้ ไอ้ห่าไป ไป ไป แล้วไอ้โจอยู่ไหน ไป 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 จับมึงไอ้ใหม่ไปคลองเงินเดี๋ยวให้มีจับไปมึงไม่เป็นไม่ใช่อะไร
อ่ะปล่อยปล่อย
ไป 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 ออกไป ไปมึงจะออกไม่ออก ไปนะไอ้ห่า ออกไปผี ออกไป ไป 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 เอาไป ไป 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 ออกไม่ออก ออกไป ไป ไป ออกไป ไป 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 ไปออกไปเลยผี ออกไปเลย ไป ไป
กูไม่มีเลยนะ
ไป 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 ไปไปวางไว้เดี๋ยวดูหัวกันเดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่าเย็น เอาให้สุดกัน เวสะภุสะเวสะภุสะ
เจ เจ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 
ไป
เจ เจ
ไป
เจ
ไป
เจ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 
ไป ไป ออกไปไป
เจ เจเจเจ
ไป ออกไป ไปหมด ไป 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 ออกไป ไป ไป ค่อยๆปล่อยเขา แขน เดี๋ยวใครมาอยู่ฝั่งนี้ไอ้ใหม่ไม่ทันไอ้เหี้ย แทนอ่ะ อู้ ไหนโจไปไหน หาของแดกไอ้เหี้ย เอา ผมเจ็บฟัน อ่ะเมียเป็นไงบ้างเขานี่เมียใช่ไหม พ่อโตไอ้เหี้ยพ่อเป็นอะไรวะ
มันป่วยบ่อยอะค่ะ
อ๋อแบบมี ฮะไม่มีแรงเลยไอ้เหี้ยไม่รู้แรงมาจากไหนไอ้สัตว์จะถีบยอดหน้ากูแล้วไอ้เหี้ย หาย นี่ไม่นี่ขนาดแดกข้าวไม่ได้ถ้าแดกข้าวไม่ได้นี่คงตายอ่ะ
อันนี้โดนของมาจากไหนอะคะ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงไม่ให้มึงกูจะไปรู้ได้ไงไม่คุยกับกูไม่เจ๊เจ๊เจ๊อย่างเงี้ยยังไงต้องมาหากูอีกนะ รู้ว่าของมันอยู่ข้างในรู้ป่ะ ผมไม่รู้ว่าโดนมาจากไหนอ่ะ ก็ไปหาหมอมาหมอบอกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าไปหาหมอ ไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็ว่าเป็นกระเพาะเป็น
โอ้กระเพาะกูเลยไม่กล้าตีครั้งนี้ผมไม่ตีนะผมแค่ค่อยๆสะกิดออกก่อนผมไม่รู้ว่าร่างกายเขาช้ำอะไรหรือเปล่าครั้งนี้ผมจิ้มเอา ครั้งหน้ามาค่อยว่ากันเพราะมันต้องมาเช็คอาการอยู่แล้วรู้ป่ะ การมาหาผมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงจะมาแค่ครั้งเดียวเลยแล้วมันจะโอเค happy คนมาหลายครั้งนะครับเข้าใจนะ งานโรงพยาบาลนี่เขาให้นอนโรงพยาบาลเลยบางทีอาการหนักเห็นไหมล่ะแต่ที่นี่ไม่มีให้นอนไง เราต้องขยันเดินทางมาแดกเสร็จแล้ว โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวค่อยๆลุกนะ นี่ผมไล่ออกไปนะสิ่งที่ไม่ดีนะไปดูคลิปย้อนหลังนะ ไปให้คนที่เขาไม่เชื่อดูแล้วไปนะอาบน้ำมนต์นะแล้วพ่อทำงานอะไรเมื่อก่อนทำงานอะไร
ทำนาทำโสเมื่อก่อน
ทำอะไรนะ
ทำนาทำโส
ทำนาทำสวน
เขา
อ๋อกะเหรี่ยไทยใหญ่โม
โอเรีย
ลาหูลาหู
อาคาครับ
อ๋อค่ะโอเคนะไปพาไปแถวนั้นโดนบ่อยเชิญ
แต่
ค่อยๆนะโม
ทำมาได้4-6 ปี4-7 ปีแล้ว
มาเป็นไรมาเป็นไร เดี๋ยวผมจัดการให้ช่วย
เฉยๆนะ
นะโมนะนะโมบอกแลไม่มีไอ้ลาเลอะเหลือเกิน เลอะจริงๆเลย เดี๋ยวให้ใหม่มันจับแขนแทนฝั่งนี้ใครก็ได้ที่มันเป็นรู้ป่ะ มาอยู่ ฝั่งแล้วมันนั่งอยู่ฝั่งสำคัญด้วยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไป เชิญ ต้องเอาคนแรงดีๆหน่อยไอ้โจเนี่ยแรงดีๆเนี่ย ไปอาบน้ำมนต์25เร็วอย่าได้ไปกินข้าวกันไปกินข้าวนะข้าวที่โรงทานมีนะ ไป โนจีนะยา กับข้าวนี่กูไม่ต้องให้